แบบนี้แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ จิ้มลงไปในน้ำจิ้มเลยค่ะ อ่าน้ำจิ้มเริ่มข้นแล้วเห็นไหมคะ ก็จะทานเลยนะ อืม อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ซีและน้องมดดี้ Channel อีกแล้วนะคะ เห็นข้าวโพดตรงหน้าก็ต้องเป็นเมนูที่เกี่ยวกับข้าวโพดนะคะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเมนูทอดมันข้าวโพดค่ะ เมนูนี้นะคะ นอกจากจะทำทานในครอบครัวได้นะคะ ยังสามารถที่ทำขายได้อีกด้วยค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาหั่นข้าวโพดนะคะ ให้เป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หั่นลงไปเลย เราจะใช้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ จะทำให้ขนมที่ทอดออกมาเนี่ย มีรสชาติหวานกลมกล่อมอร่อยค่ะ ส่วนที่อร่อยที่สุดของเขาก็คือเนี่ยค่ะ เมล็ดที่ยังค้างอยู่แบบเนี้ย ที่โคนมันนะนะคะ ขูดออกให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีข้าวโพดหั่น สี่ร้อย กรัมค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำปูนใส ผงฟู น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือป่นค่ะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย เกลือป่น ผงฟู คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ พอแป้งเข้ากันดีนะคะ เราก็ใส่น้ำปูนใสลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะผสมแป้งนะคะ จนกว่าเขาจะไม่เป็นเม็ดนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ น้ำปูนใสนะคะ ให้เพื่อนๆลองกะปริมาณเอาเองนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราจะเจอแป้งเก่าหรือแป้งใหม่นะคะ ถ้าแป้งเก่าก็อาจจะต้องใช้น้ำเยอะนิดนึง ถ้าแป้งใหม่ก็ต้องใช้น้ำน้อยค่ะ ก็ผสมให้ได้ความข้นแบบนี้นะคะ หรือว่าให้ข้นกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ ได้ส่วนผสมประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะความข้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ซีก็จะไปตั้งกระทะเพื่อทอดทอดมันข้าวโพดกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดนะคะ อุปกรณ์เตรียมให้พร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงนะคะ ไว้สำหรับพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ กระชอนสำหรับตักขนม ไม้คีบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทอดกันเลยนะ นี่ค่ะ เราจะตักขนมขึ้นมานะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าใครจะอยากได้ขนาดเล็กกว่านี้ก็ตักน้อยกว่านี้นะคะ ก่อนตักคนเขานิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเขาจะนอนก้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทอดมันข้าวโพดนะคะ เป็นอะไรที่เด็กๆชอบทานมากเลยนะคะ ทำขายเนี่ยน่าจะขายดีค่ะ เราก็ทอดจนกว่าเขาจะสุกเหลืองนะคะ โอเคค่ะ ก็สักประมาณนี้นะคะ สีขนาดนี้นะคะกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะได้ทอดมันข้าวโพดประมาณนี้ค่ะหนึ่งถาดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มที่ไว้กินคู่กับทอดมันข้าวโพดกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะตำหยาบๆค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็พริกแดงจินดาปั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ และเกลือป่นค่ะ เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมจนละลายเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะ ก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ สูตรนี้จะได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ เคี่ยวไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาข้นนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ พอเขาข้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่ต้องข้นมากนะคะ สักรู้สึกเหนียวเหนียวอะค่ะ ก็โอเคปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ ตามชอบได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะที่ได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ ตัวนี้คือน้ำจิ้มนะคะ ตอนนี้อาจจะยังดูว่ามันเหลวนะคะ แต่ว่าเวลาเขาเย็นตัวลงเนี่ย เขาจะข้นกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็วางทอดมันของเราเลยค่ะ น่าทานมากๆกรอบมากเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ บอกนิดนึงนะคะ เวลาทอดเนี่ย ถ้าเกิดอยากให้ข้างนอกกรอบ แล้วก็ข้างในนุ่มนะคะ ให้หยอดลงไปตรงๆค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ดูนะคะ ข้างในเขาก็จะนุ่มแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้แบบกรอบๆ ก็คือต้องหยอดแบบแผ่เข้าไปอะค่ะ ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความกรอบมากขึ้นค่ะ อ่า แบบนี้แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ จิ้มลงไปในน้ำจิ้มเลยค่ะ อ่า น้ำจิ้มเริ่มข้นแล้วเห็นไหมคะ ก็จะทานเลยนะ อืม อร่อยค่ะ เข้ากันมากเลยกับน้ำจิ้ม แนะนำเลยค่ะว่าต้องทำนะคะ สุดยอดค่ะ